เหมือนเดิม
สุขสันต์
ท่านนั่นแก่แล้ว
กลับมาทำที่บ้านแล้วครับทำอสังหา
เอาละ
แล้วได้ถึง
โครงการอยู่ที่บางนา
ไม่เอาแล้วการแสดง
ผมพี่เขาบอกให้เสร็จ
ต้องเลือก เรื่องที่เหมาะเรื่องที่แบบมันใช่เลยแบบพี่แอนถ้าเรื่องที่ใช่เลยแล้วอยากเล่นก็เล่นแต่ถ้า
เดือน
ครับ
ไม่ใช่เลยก็
ครับ
ทำธุรกิจดีกว่า
ใช่ พออยู่แล้วมันเห็นนู่นนี่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไร
เออรู้ว่าไม่เอาเออ
เลิกทำดีกว่า
ถูก
เนาะ
รู้ถึงรู้ตัวตลอดเวลา
คิดถึง มาเยี่ยมตุลบ้างที่ที่บางนา
ทำ
โอ้
ตุลทำโครงการเนี่
ที่ไหน
เคยกินนะร้านนั้นไหม
ยทำ
อ๋อพี่ตูนทำ
ทะเลบางนา
คอมมอ
นี้อยู่
เคยกินไหม
เคยครับเคยเคยอร่อย
ทะเลอร่อยเนาะสะอาดทะเลบางนาอร่อยมาก
เคยบางนาเส้นแบบ
วันนั้นชวนเขาไปเขาไม่ไป
ไม่ตอนนี้ทำร้านอะไรนะเห็นมี
ตุลทำโครงการเป็นเหมือนคอมมอกับตลาด
ไม่ ไม่เราทำร้านอาหาร
อยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ชื่ออะไรอ่ะ
ทำทำคาเฟ่ครับอยู่ในโครงการนี่แหละ
ไม่ใช่
ไม่ชื่ออะไรแล้วตัวอยู่ตอนไหนอยู่ตอนไหนใช้เบอร์เดิมป่ะ
ชื่อ วีอาร์ ยัง ตุลใช้เบอร์เดิมใช่โทรมาดีกว่าพี่โอ๊ตคิดถึงไม่ถึง
โทรหาดีกว่าเออ เออโทรมาดีกว่า
ทุกคนดูแลแม่
โทรหาดีกว่าแน่นอนว่าอยู่ไม่อยู่อย่างเงี้ยพี่พจน์มาแล้วโทรเถอะเพราะพี่พจน์รับปากแล้วไม่ค่อยไปเพราะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ไป ไป
มากรุงเทพ สวัสดีครับ
ได้เหรอ
พี่ตุล
แล้วออส
พี่ตูน
คุณหมอ เดี๋ยวพี่สุข
ได้เลยครับอ่ะ
ดีไง
พี่ตูนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็มาที่สุดเลย ยกจอไปถ่ายที่อังกฤษแต่ว่าไม่ได้ถ่ายญี่ปุ่นไม่พี่โพสจะไปอังกฤษ
ญี่ปุ่น